กราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมนายบัณฑิพลวรรณพิญโยนะครับนักศึกษาจากคณะนิเทศศาสตร์สาขา วิทยุกระจายเสียงและโทรทัศน์นะครับชั้นปีที่ 4 วันนี้ก็เป็นเกียรติมากนะครับที่ได้มาเป็นพิธีกรในช่วงสัมภาษณ์นะครับเดี๋ยวเชิญน้องๆแล้วก็คุณแม่ของน้องทั้งสองท่านที่ไม่ได้มาในวันนี้ขอเชิญบนเวทีด้วยครับ หลายๆคนอาจจะอยากรู้นะครับว่าก่อนที่น้องๆเขาจะประสบความสำเร็จเนี่ยเขาจะมีเทคนิคอย่างไรบ้างเดี๋ยวขอให้สัมภาษณ์ น้องๆทั้งสามท่านก่อนดีกว่านะครับว่าน้องๆแต่ละคนเนี่ยมีเทคนิคการเรียนอย่างไรเพื่อให้ประสบความสำเร็จครับ ขอเชิญน้องก่อนเลยครับ
สำหรับผมนะฮะเทคนิคในการเรียนก็คือ ต้องไม่ประมาทนะฮะ คือตั้งแต่ที่พอเราตั้งเป้าหมายได้แล้วว่าเราอยากจะเป็นอะไรใช่ไหมฮะ เราก็ต้องพยายามขยัน แล้วก็ไม่ประมาทก็คือ ประมาณยังไงอะ
ประมาณ
<laughs> ขอคิดแป๊บหนึ่ง ไม่มีสคริปต์
<laughs> ได้ครับ
<laughs> ก็คือว่าอย่างเช่นตั้งเป้าหมายเป็นหมอใช่ไหมฮะ เรารู้ว่าหมออะสอบเข้ายากฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆก็คือเริ่มอ่านหนังสือ ทำโจทย์ฟังที่อาจารย์เขาสอนถ้าไม่เข้าใจก็ถามอาจารย์นะฮะ คือต้องฝึกฝนทุกวันทุกวันทุกวันตั้งแต่ ประมาณม.1 ม.2 ม.3หรือประมาณม.4ฮะ คือเราไม่สามารถจะแบบว่า จะมาเริ่มฝึกตั้งแต่ตอนม.6มันไม่ทันฮะมันต้องเริ่มตั้งแต่เนิ่นๆก็คือไม่ประมาทฮะ ครับผม
ท่านต่อไปได้เลยครับ
ก็ส่วน ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกความขยันกับความพยายามอะค่ะแบบอาจจะคอยวางไว้ว่าวันหนึ่งจะต้องแบบอ่านหนังสือกี่บทหรือว่า ทำโจทย์อะไรยังไงแล้วก็ทำให้ได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้อะค่ะ
ครับแล้วน้องอีกท่านนะครับ
ครับก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นให้ตั้งใจเรียนในห้องเรียนเอาอะครับ ฟังที่คุณครูสอนในห้องเรียนเวลาไม่เข้าใจก็ถามคุณครู แล้วก็ช่วยๆกันเรียนกับเพื่อนนะครับไม่เข้าใจก็ให้เพื่อนช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
นะเอาเทคนิคของน้องๆสามท่านในการเรียนเก่งเนี่ยไปบอกและหลานของ <laughs> ได้นะครับผมมาเดี๋ยวถามท่านผู้ปกครองบ้างดีกว่าถามคุณแม่ทั้งสองท่านนะครับว่าคุณแม่เนี่ยมีเทคนิคการสอนน้องยังไงบ้างครับเวลาน้องไม่ได้อยู่ในโรงเรียนเนี่ยกลับมาบ้านคุณแม่มีเทคนิคอะไรบ้างครับเชิญคุณแม่ได้ครับ
เดี๋ยวขอพูดถึงน้องก่อนนะคะพอดีน้องได้รับพระราชทานทุนเล่าเรียนหลวงนะคะเราเรียกว่าทุนคิงตอนนี้ก็เลยได้ไปศึกษาต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะคุณแม่ก็เลยต้องมาแทนค่ะ
ครับ ครับ
ก็ ค่ะ อย่างลูกเนี่ยนะคะคือเป็นเด็กต่างจังหวัด
ครับ
มาจบม.3 มาจากหาดใหญ่ ทั้งสามพี่น้องนะคะพอดีลูกสาวนี่เป็นคนกลาง พอดีคุณแม่เดี๋ยวพูดเยอะไปหรือว่า
ได้ครับ
คนโตเรียนแพทย์จุฬาปี 4แล้วลูกสาวแล้วก็คนเล็กเรียนตอนนี้อยู่ม.6
ครับ
เตรียมอุดม ก็ <coughs> ตั้งแต่เล็กคุณแม่ก็ ค่อนข้างจะดูแลใกล้ชิดแล้วกันนะคะก็คือถ้าคนก็ชอบถามว่าเลี้ยงลูก ยังไงลูกถึงเก่งก็ ส่วนใหญ่ เขาให้ตอบว่าเลี้ยงด้วยใจ <laughs> ก็ดูแลใกล้ชิดตั้งแต่เล็กลูกก็จะเป็นเด็กที่ ได้รับการแข่งขันเป็นตัวแทน จากโรงเรียนบ่อยๆเพราะว่าเราอยู่ต่างจังหวัดก็เพราะฉะนั้นตัวแทนโรงเรียนก็จะมีไม่มากนะคะก็เวลาคุณแม่ก็จะต้องตอนที่ลูกเล็กๆอยู่ประถมก็จะค้นโจทย์จากอินเทอร์เน็ตมาให้ลูกเช่นจะสอบสสวทสอบเพชรยอดมงกุฎ ก็จะเอาโจทย์เก่าปริ้นออกมาแล้วก็ให้ลูกทำถ้าเราสั่งเฉยๆลูกก็ไม่ค่อยได้อยากทำเท่าไหร่อะค่ะก็หน้าที่คุณแม่ก็คือต้องเขียนเลข1ถึง100หรือ1ถึง50ทิ้งไว้ให้แล้วคุณแม่ทำงาน ก็บอกว่าลูกทำนะสมมติว่าสอบอันนี้ใช้เวลา3ชั่วโมงแต่ว่าการบ้านหนูก็เยอะวันนี้หนูอาจจะได้ทำแค่1ชั่วโมงหนูก็จับเวลาทิ้งไว้ได้กี่ข้อแล้วก็วันต่อมาก็ทำจนครบ3ชั่วโมงซึ่ง3ชั่วโมง แรกๆก็ให้ทำอย่างเงี้ยแล้วคุณแม่ก็จะมาตรวจให้ซึ่งไม่ได้ว่าคุณแม่เฉลยได้นะคะมันจะมีช้อยอยู่แล้วแต่ว่า
ครับ
1กไก่2อะไรเงี้ยค่ะถ้าแม่ไม่ตรวจลูกก็ไม่ตรวจคุณแม่ก็ตรวจว่าผิดกี่ข้อคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ พอปีหน้าสอบอันนี้อีกลูกก็บอกว่า ปีที่แล้วแม่ก็ให้ทำแล้ว ตอนหลังแม่ก็เลยเริ่มแค้นว่ากระดาษใบที่ทำแล้วมันหายก็เลยทำเป็นเล่มค่ะ เพราะฉะนั้นลูกก็จะมีของตัวเองคนละเล่มเขียนไว้ว่า เพชรยอดมงกุฎป.3 ทำเมื่อวันที่เท่านี้พ.ศ.นี้อะค่ะถ้าปีหน้าสอบอีกแล้วลูกมีเวลาว่างก็ทำใหม่ทั้งชุดแต่ถ้าลูกไม่มีเวลาว่างเพราะว่าลูกก็ต้อง เรียนในโรงเรียนการบ้านก็จะมาทำเฉพาะข้อที่ผิด ค่ะข้อที่ถูกแล้วก็ไม่ทำเพราะไม่มีเวลาแต่ถ้ามีก็จะทำทั้งชุดซึ่งเขาอยู่ป.3 เขาอาจจะทำข้อสอบแข่งของป.6 อย่างเงี้ยค่ะตอนทำป.4 ก็อาจจะได้แค่ 60% พอทำป.5 อาจจะได้ 80 พออยู่ป.6 ทำอาจจะได้ ประมาณเยอะอะค่ะ
ครับ
80-90 เพราะว่าลูกจะได้รับรางวัลมาค่อนข้างเยอะ ค่ะ แล้วก็การที่ลูก ได้เข้าค่ายตั้งแต่เล็กอะค่ะ ต่างจังหวัดที่กวดวิชาอาจจะมีไม่มาก เพราะฉะนั้น ถ้าลูกเรียนค่อนข้างเก่งในโรงเรียนก็ จะพยายามให้ลูกสอบเพื่อให้ติดการเข้าค่ายอย่างเช่นคณิตศาสตร์โลก เพราะฉะนั้นเด็กจะได้มาเข้าค่ายตอนปิดเทอมหรือว่าลูกก็เป็นตัวแทนไปแข่ง Junior Science Olympic อะค่ะ IJSO ก็ได้มาเข้าค่ายเคมีฟิสิกส์ชีวะ ก็อาจจะได้เข้าตั้งแต่ม.1 ซึ่งแข่งกับเด็กม.3 อย่างลูกสาวแล้วกันนะคะคนนี้ก็คือตอนม.1 ก็ไม่ได้เป็นตัวแทนประเทศม.2 ก็มาเข้าใหม่ก็ได้เป็นตัวแทนประเทศก็ได้ไปแข่งก็ได้เหรียญเงินนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กก็จะได้ความรู้จากการเข้าค่ายโอลิมปิก ซึ่งพอเด็กได้พ้นหูพ้นตาพ่อแม่และได้มาเห็นเด็กกรุงเทพเห็นการเรียนรู้ของคนอื่นเขาก็จะพยายาม มีเป้าหมายว่า เขาจะพยายามทำให้ได้ ซึ่งก็อาจจะไม่ได้ได้ทุกครั้ง ค่ะ
ครับขอบคุณครับเดี๋ยวเชิญคุณแม่ของน้องกิติภพต่อเลยครับ
ก็คงคล้ายๆกันนะคะ คือก็สร้างเด็กให้มีวินัยในการเรียนในการศึกษา เขาก็จะแบบว่าชอบค้นคว้าทำโจทย์ เราก็ต้องคอยดูว่าเขามีความสามารถทางด้านไหน แล้วก็คอยส่งเสริม อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เขาเรียนโรงเรียนที่ดีนะคะ ก็อยู่สาธิตจุฬาก็ทำให้ทางโรงเรียนเนี่ยคอยให้การสนับสนุนสำหรับเด็กที่มีความรู้ความสามารถ ก็ทำให้เขาได้มาถึงวันนี้ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวมาถามน้องๆต่อดีกว่าว่าน้องๆเนี่ยมีการแบ่งเวลาในการเรียนอย่างไรบ้างเพราะว่าพอเราจะเข้ามหาลัยมีกิจกรรมหลายๆอย่างเข้ามาเนี่ยน้องๆมีแนวทางการแบ่งเวลาอย่างไรบ้างครับ ตอนก่อนที่จะได้รับรางวัลจนถึงรับรางวัลนะครับ ขอนึกก่อน ครับผม
ก็คือสำหรับผมฮะพอเลิกเรียนเสร็จใช่ไหมฮะสำหรับผมก็คือมีทำกิจกรรมบ้างที่โรงเรียนประมาณ4 โมงถึง6 โมงฮะจากนั้นก็กลับบ้านทำกิจวัตรประจำวันส่วนตัว แล้วก็ถ้ามีการบ้านก็ทำการบ้านถ้าไม่มีก็พักผ่อนดูทีวีเล่นเกมพวกเนี้ยครับ แล้วก็พอแบบประมาณว่าถ้าเราผ่อนคลายแล้วเราก็เริ่มมาอ่านหนังสือฮะ คืออ่านถึงประมาณ3 ทุ่มก็นอน <laughs> ตื่นประมาณตี 5ก็มาแบบทำกิจวัตรแล้วก็อ่านหนังสือเล็กๆน้อยๆ พอถึงเวลาก็เดินทางแล้วก็ไปโรงเรียนต่อครับเป็นอย่างนี้ครับเสาร์อาทิตย์ก็ ถ้ามีการบ้านก็ทำการบ้านฮะพักผ่อนแล้วก็ใช้เวลากับครอบครัวฮะ มีเวลาเหลือก็อ่านหนังสือทำโจทย์พวกเนี้ยครับผม
แล้วเวลาพอเข้ามหาลัยแล้วแตกต่างจากเดิมไหมครับ
เยอะเหมือนกันเพราะว่าสมัยก่อนก็คือพวกซักผ้าล้างจานพวกเนี้ยแม่ทำให้พอเข้ามหาลัยก็ต้องทำเองหมดใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็คือต้องมาแบบแบ่งเวลาส่วนเนี้ยเข้ามาด้วยก็ทำให้ เวลามันน้อยลงเหมือนกันแต่ว่าเราก็ต้องแบบบริหารให้ดีเหมือนกันนะครับผม
ครับเดี๋ยวเชิญน้องต่อท่านต่อไปครับ
ก็ โดยส่วนตัวก็อย่างที่บอกค่ะคือกำหนดเป้าหมายแต่ละวันไว้ว่าทำอะไรคือถ้ามีกิจกรรมแต่ยังเหลือเวลาก็ทำให้ได้พยายามให้ได้ตามเป้าถ้าไม่ได้ก็ทบไปวันต่อไปก็หนักหน่อย2เท่าหรือถ้าไม่ไหวก็อาจจะเท่าครึ่งแล้วก็ทำไปอีกวันหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ
ชีวิตมปลายกับมหาลัยต่างกันมากไหมครับ
ต่างกันมากค่ะมหาลัยเหนื่อยกว่าเยอะค่ะ
เหมือนที่น้องบอกไปเลยใช่ไหมครับต้องทำเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เหมือนการฝึกความรับผิดชอบมากขึ้นเชิญน้องต่อท่านต่อไปครับ
ครับก็เวลาเลิกเรียนก็มีทำกิจกรรมนิดหน่อยครับ ส่วนใหญ่ ก็คือเวลาว่างอยู่กับเพื่อนๆที่โรงเรียนเพื่อนๆบางคนเขาก็จะเอาโจทย์มานั่งทำกันอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไปนั่งฟังนั่งดูว่าเขาทำยังไงกันบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันครับเพราะว่า
ก็เหมือน
อยู่บ้านแล้วก็ ไม่ต้องอ่านเยอะมากเพราะว่าอยู่โรงเรียนแล้วก็อยู่กับเพื่อนก็ดูกับเพื่อนด้วยช่วยกันนะครับ
ก็คือเหมือนกับว่าแบ่งเวลาก็คือเรียนก็เรียนส่วนเวลาว่างก็อาจจะทำกิจกรรมผ่อนคลายบ้างหรือไม่ก็ไปติวบ้างใช่ไหมครับก็คือเหมือนกันทั้งสามประมาณเดียวกันเลยก็คือ เวลาว่างอาจจะทำอย่างอื่นที่นอกเหนือจากการเรียนแต่เพื่อให้ผ่อนคลายเองใช่ไหมครับเดี๋ยวมาถามคุณแม่สองท่านต่อดีกว่าว่า อย่างที่บอกไปก็คือการต้องมีการแข่งขันไปน้องๆมีการแข่งขันไปที่อื่นบ้างคุณแม่เนี่ย support อย่างไรบ้างครับในเวลาที่น้องๆเนี่ยไปแข่งขันที่อื่นครับ
เวลาลูกมาเข้าค่ายอะนะคะเขาก็ต้องอยู่ในค่ายซึ่ง
ครับ
คุณแม่อยู่หาดใหญ่นะคะทั้งคุณพ่อคุณแม่อยู่หาดใหญ่ลูกทั้งสามคนมาอยู่ด้วยกันเอง แล้วก็ ดูแลกันเองอะค่ะแต่ว่าเป็นสามคนพี่น้องที่ ไม่เคยทะเลาะกันเลยอะค่ะ เขาก็จะช่วยกันพอคนนึงเอาผ้าเข้าเครื่องซัก อีกคนนึงพอจะตากทั้งสามจะต้องลุกขึ้นมาหมดอะค่ะแล้วก็มาช่วยกันตากไม่ว่าคุณจะสอบคุณ จะต้องลุกขึ้นมาแล้วก็เวลาเก็บผ้าก็ต้องลุกขึ้นมาช่วยกันพับอันนี้แต่ว่าเวลาคุณแม่มาคุณแม่จะมาเยี่ยมเดือนละครั้งเวลาคุณแม่มาเยี่ยมหนูไม่เคยลุกขึ้นช่วย <laughs> จนบางทีแม่งอนทำไมถ้าพี่ลุกอ่ะ หนูก็จะต้องช่วยกันแต่ถ้าแม่มาเอ๊ะทำไมผ้าเยอะอะลูกเขาบอกก็แม่จะมาแล้วไง <laughs> ก็เลยไม่ซักอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ จะอยู่เองเพราะฉะนั้นเขาจะชินกับการที่จะดูแลตัวเองได้ทั้งสามก็คือจบม.3 มาจากหาดใหญ่นะคะลูกสาวสอบเข้าเตรียมสายวิทย์ได้ที่2แล้วปีต่อไปลูกชายสอบได้ที่1ที่เตรียมอุดมอะค่ะคนโตมาด้วยโควต้าก็คือ เพราะฉะนั้น คิดว่าลูกเขาจะเตรียมตัวของเขาเองได้ค่ะเลยในแง่ไปแข่งต่างประเทศก็คือก็ส่งแค่สุวรรณภูมิแล้วก็ไปรับที่สุวรรณภูมิแค่นั้นนะคะ
อ๋อครับ ก็เป็นแนวทางให้น้องณัฐพลแบบว่าตอนแรกซักผ้าเหนื่อยใช่ไหมครับหาพี่น้องช่วยช่วยกันพับช่วยกันซักเลย <laughs> ล้อเล่นอ่ะล้อเล่นล้อเล่นนะครับแต่เชิญคุณแม่ของ น้องกิติภพต่อครับว่ามี
ก็ ถ้าเขาต้องไปเข้าค่ายก็รับส่งเฉยๆอะค่ะก็คือเวลาที่เขามีการแข่งขันอะไรเราก็คอยดูแล
support
แล้วก็ให้เขาไปแข่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็เป็นเหมือนกำลังใจใช่ไหมครับ ครับผมเดี๋ยวมาถามน้องๆต่อดีกว่านะครับว่านอกจากการเรียนแล้วเนี่ยตอนน้องๆเข้ามหาลัยมาแล้วเนี่ยมีกิจกรรมอื่นๆนอกจากการเรียนไหมครับ
ก็มีเข้าค่ายรับน้องฮะแล้วก็มีทำกิจกรรมของคณะก็เช่นงาน ล่าสุดก็คือแพทย์จุฬา66ปีก็คือไปเป็นแบบ ตัวประกอบ <laughs> เดินขึ้นเวทีประมาณเนี้ยฮะ
เป็นยังไงบ้างครับ
คือ ยังไงเดียก็ทั้งวันไม่ค่อยได้ทำอะไรก็แค่สุดท้ายก็ต้องขึ้นมาเดินก็รู้สึกเสียวนิดหน่อยแต่ว่ามันแบบ ก็ได้รับประสบการณ์อะไรบางอย่างเหมือนกันนะครับว่า บางครั้งเราก็ต้องยอมเสียสละเวลาส่วนตัวให้กับคณะบ้างประมาณเนี้ยครับ
อ๋อครับเดี๋ยวเชิญน้องท่านต่อไปครับ
ก็มีช่วงนี้ก็เป็นห้องเชียร์ค่ะซ้อมร้องเพลงซ้อมอะไรแล้วก็ลงกิจกรรมพวกชมรมที่เตรียมตัวไปติวพวกน้องเตรียมสอบเข้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืมแล้วน้องคาดหวังจากการติวครั้งนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อืมหวังว่าน้องๆจะมาเข้าวิศวะกันเยอะๆนะคะ
อ๋อ <laughs> ครับผมเชิญน้องท่านต่อไปครับ
ครับช่วงนี้ที่มหาวิทยาลัยก็มี ห้องเชียร์เหมือนกันครับ
อืมครับ
ก็ ไปขึ้นสแตนเชียร์ร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือน้องๆปีหนึ่งส่วนมากก็เฟชชี่ก็คือการซ้อมเชียร์เป็นหลักอยู่แล้วการทำกิจกรรมในคณะใช่ไหมครับโอเคครับเดี๋ยวมาถามคุณแม่ต่อดีกว่าว่า บางทีอย่างที่เมื่อกี้บอกไปในการ support เนี่ยแล้วเวลาประสานงานล่ะครับเวลาประสานงานกับทางโรงเรียนเนี่ยเวลาน้องจะไปที่อื่นอะไรเงี้ยคุณแม่มีการประสานงานยังไงเพิ่มไหมครับเวลาอยากให้ลูกให้ดูแลลูกอะไรเงี้ยครับ มีการประสานงานเพิ่มไหม ประมาณว่าบางทีนะครับคุณแม่ต้อง น้องๆเนี่ยอาจจะไปทำงานที่อื่นเอาไปทำประกวดที่อื่นแข่งขันที่อื่นคุณแม่ประสานงานกับทางโรงเรียนไว้อย่างไรบ้างครับในการ ให้ดูแลลูกอะไรประมาณเนี้ยครับ
ค่ะก็ขึ้นอยู่กับตอนที่อยู่โรงเรียนไหนนะคะแต่ว่าอย่างที่ลูกก็เรียนเตรียมอุดมทั้ง3ในแง่ม.ปลายนี่เตรียมอุดมก็
ครับ
เราก็ค่อนข้างสนิทนะคะเพราะว่าอาจจะไปงาน โรงเรียนบ่อยๆอะไรเงี้ยค่ะก็จะสนิทก็
อ๋อครับ
แล้วโรงเรียนเองก็มีแนวทางอยู่แล้วอะค่ะว่าเด็กไปแข่งโอลิมปิกช่วงนี้อะไรเงี้ยค่ะตรงกับวันสอบค่ะโรงเรียนไปเข้าค่ายสสวทเขาก็จะให้มาสอบทีหลังพวกนี้ค่ะจะไม่มีปัญหานิดนึง ลูกเมื่อกี้ไม่ได้ตอบแทนนิดนึงว่างานอดิเรกของลูกแล้วกันค่ะลูกเวลาว่างๆก็อย่างลูกสาวนี่จะชอบวาดภาพมากเลยแล้วก็สีไวโอลินค่ะส่วนใหญ่จะลูกทั้งสามจะเล่นดนตรีได้อะค่ะคิดว่าจะเป็นการผ่อนคลายอันนึงก็เล่นเปียโนอย่างเงี้ยค่ะก็เวลาเขาว่างเขาก็บางทีเขาก็มาเล่นด้วยกันและอย่างคนโตก็เข้า
เอาครับครับ ครับ
CU Chorus เขาก็จะมาร้องเพลงสอนน้องว่าร้องคอรัสร้องยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับผมเชิญคุณแม่เลยครับ
ก็ทางโรงเรียนก็จะแจ้งให้ทราบว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างอะค่ะ
ครับ
แล้วน้องก็จะไปสอบไปร่วมแข่งขันตามที่โรงเรียนแจ้งมาค่ะ
แล้วถามคุณแม่ต่อดีกว่านะครับว่ามีลูกเก่งแบบเนี้ยคุณแม่รู้สึกภูมิใจหรือว่าอย่างไรบ้างครับ
อ๋อก็ภูมิใจค่ะเพราะว่าถ้าทางมูลนิธิไม่แจ้งให้ทราบนี่ก็ไม่ทราบว่าลูกเก่งขนาดนี้นะคะ
โอ้โห
<laughs> คือเราทราบแต่คะแนนแต่เราจะไม่ทราบว่าคะแนนที่ได้เนี่ยอยู่ในลำดับที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วคุณแม่ล่ะครับ รู้สึกไงกับลูกบ้างครับ
ก็ไม่ทราบยิ่งงงใหญ่เลยค่ะเพราะว่าโทรไปว่าผู้ปกครองน้องให้มารับรางวัลบอกว่าน้องอยู่อเมริกานะคะน้องไปสอบอะไรไว้
อ๋อ
แม่ก็งงเพราะ ว่าน้องก็ไม่ได้อยู่แล้วค่ะ
ครับเดี๋ยวน้องๆต่อนะครับว่าน้องๆคิดว่าการเลือกคบเพื่อนเนี่ยมีส่วนสำคัญไหมครับในการใช้ชีวิตในการเรียน
การเลือกคบเพื่อนใช่ไหมมีส่วนสำคัญมากก็คือถ้าเราเลือกคบเพื่อนที่ดีอยู่ในกลุ่มคนที่แบบมีความขยันชอบค้นคว้าหาความรู้มาใส่ตัว เราก็จะ มีแนวโน้มว่าจะเป็นแบบนั้นตามไปด้วย สมมุติว่าเราจะอยู่ไปเพื่อนกับกลุ่มเพื่อนที่มันชอบเที่ยว สยามบางบุญครองสีลมคอมเพล็กซ์พวกเนี้ยฮะเราก็มีแนวโน้มว่าเราจะต้องตามเขาไปเรื่อยๆตามเขาตามเขา หรืออย่างหนักเลยก็คือคบเพื่อนแบบเกเรอะฮะก็มีแนวโน้มว่าเราอ่ะจะเป็นคนเกเรไปด้วย ยกเว้นแต่ว่าเราสามารถควบคุมตัวเองได้ อยู่คือประมาณว่าคบกับเพื่อนแบบ มี limit ไม่คบแบบ โน้มไปหมดทั้งตัวแบบรักษาสภาพความเป็นส่วนตัวไว้ด้วย ประมาณนี้ครับ
ครับ
ค่ะก็คิดว่าเพื่อนมีส่วนก็ช่วยกันติวช่วยกันอ่านหนังสือ แล้วก็ อย่าชวนกันเที่ยวค่ะ
แล้วตอนนี้กลุ่มเพื่อนนี่โอเคไหมครับ
ส่วนไหนเจอคนดีๆนะคะ
อ๋อครับผม เชิญน้องท่านต่อไปครับ
ครับก็เหมือนกันครับคิดว่าเพื่อนก็มีส่วนนะครับ ว่าเวลาอ่านหนังสือเวลาจะสอบก็มาช่วยๆกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
สุดท้ายเราจะขอถามน้องๆนะครับว่า มาวันนี้มาถึงตรงนี้ได้เนี่ยรู้สึกภูมิใจกับตัวเองไหมและความฝันสูงสุดของตัวเองเนี่ยคืออะไรครับ
คือการที่มาได้รับรางวัลสิปนนท์ครั้งนี้ก็รู้สึกภูมิใจครับผมตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันเอ๊ะว่าใครโทรมาวะ <laughs> กำลังรถโดยสารประจำมหาลัยฮะกำลังจะไปเรียนอยู่ แต่ก็ตามมาตอนแรกผมนึกว่าอาจารย์ของประจำภาควิชาอาจารย์วิชาผมมาโทรมา เขาบอกรางวัลผมก็รู้สึกภูมิใจผมควรรู้สึกว่าเราทำได้มาถึงระดับนี้ก็ดีระดับหนึ่งแล้ว แต่ว่ามันยังไม่พอฮะตอนนี้ เรียนอยู่คณะแพทย์ก็หนักอยู่เหมือนกัน งานเยอะวิชาเนื้อหาก็เยอะฮะตอนนี้ก็เป้าหมายในชีวิตต่อไปก็คือ จบเป็นหมอฮะอย่าโดนรีไทร์แค่นั้นแหละครับ
<laughs> โอเค
เพราะมันยาก
เชิญน้องท่านต่อไปได้เลยครับ
ก็ถามว่าภูมิใจไหมก็ภูมิใจมากค่ะ ก็ตกใจเหมือนกันตอนที่โทรหาแม่นึกว่าทำอะไรผิดไว้ถึงต้องโทรมาแจ้ง ก็ถ้าเป้าหมายตอนนี้ก็เหมือนกันเรียนให้จบแล้วก็อยากทำอะไรสักอย่างเพื่อช่วยเหลือประเทศเหมือนกันค่ะ แต่ถ้าเป็นไปได้นะคะ
ครับผม
เป็นความฝัน
ครับก็ตอนรู้ว่าได้ก็ตกใจมากเลยครับกลับมาบ้านว่า มีคนโทรมาหานะอะไรเงี้ยครับงงมาก ก็ ดีใจครับที่ได้
แล้วเป้าหมายครับ
เป้าหมายก็ ตอนนี้ก็เรียนให้จบครับสอบกลางภาคเดี๋ยวก็ให้สอบแล้วขอให้ผ่าน
โอเคจะถามคุณแม่เป็นคำถามสุดท้ายเหมือนกันว่า ตั้งเป้าหมายไว้กับลูกเนี่ยไว้คืออะไรครับ
ลูกสาวคนนี้แล้วกันนะคะ
ครับผม
คนนี้ก็คือที่เขาไปเรียนเพราะว่าเขาสอบชิงทุนคิงเนี่ยได้ในสาขาวิทย์คณิตนะคะซึ่งก็เป็นผู้หญิงคนเดียวได้อันดับ2ทุนคิงสำหรับสายวิทย์จะมี5ทุนได้อันดับ2จะเป็นผู้ชายหมด ก็เท่าที่ คุณพ่อคุณแม่และน้องได้คุยกันดูก็อยากให้เขาเรียน Biomedical Engineering อะค่ะถ้าเป็นไปได้ก็จะให้เขาเรียนทั้ง MD แล้วก็ PhD เพราะน้องเป็นคนชอบประดิษฐ์ชอบคิดอะไรแปลกๆชอบประดิษฐ์ของเล่นเล่นเองตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ยค่ะถ้าเขามีความรู้ทั้งการแพทย์คือจบแพทย์ที่นู่นด้วยแล้วก็ยังสามารถ สร้างอะไรก็ได้ที่มีประโยชน์กับ คนทั้งโลกได้เนี่ยจะเป็นเป้าหมายในชีวิตของ ทั้งลูกแล้วก็ทั้งครอบครัวแล้วก็ จะได้ มาเป็นผลิตภัณฑ์อะไรที่เกิดจาก ความคิดของคนไทยและเด็กไทยอะค่ะ
ครับคุณแม่ของน้องที่กิติภพล่ะครับ
ก็ไม่ได้ตั้งเป้าหมายอะไรสำหรับเขานะคะขอให้เขามีชีวิตที่มีความสุขค่ะแต่ว่าคิดว่าตัวเขาเองเนี่ยก็คือตั้งเป้าหมายไว้ว่าเขาอยากกลับมาเป็นครูสอนที่โรงเรียนก็ตอนนี้ก็ให้เขาเรียนที่คณะวิศวะไปก่อนแล้วก็ให้ใช้ความรู้ที่เขามีเนี่ยกลับมาเผยแพร่ให้กับน้องๆให้ ช่วยให้แบบเป็นประโยชน์กับประเทศชาติต่อไปอะค่ะ
ครับและนี่นะครับก็คือเป็นเหมือน ข้อคิดแล้วก็เป็นประสบการณ์ของน้องๆนะครับที่มาบอกเล่ากันว่าเส้นทางสู่ความสำเร็จเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างและเชื่อว่านะครับในอนาคตเนี่ยต้องมีน้องๆ3คนนี้เนี่ยเป็น หนึ่งในผู้ที่มีความคิดดีๆในประเทศแล้วก็มีน้องๆที่ไม่ได้มาทั้งสองด้วยที่อย่างคุณแม่ก็อาจจะ น้องก็อาจจะทำผลิตภัณฑ์หรือว่าสิ่งประดิษฐ์ที่ในอนาคตเนี่ยอาจจะเป็นชื่อทั่วโลกเลยก็ได้ ไงก็ขอขอบคุณคุณแม่แล้วก็น้องๆด้วยครับที่มามอบ ประสบการณ์ในวันนี้นะครับไงก็ขอเชิญผู้ดำเนินรายการ หลักต่อเลยครับ